รายงานการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นายศักดาชัยไผ่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชี่ยวชาญ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.1 จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาที่สอดคล้องกับกลยุทธ์การบริหารการจัดการศึกษา อาชีวนววิถี เพื่อการเรียนรู้ทักษะอาชีพของผู้เรียน มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม สรุป และรายงานผลการใช้แผนกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับแผนกลยุทธ์การบริหารการจัดการศึกษา ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีแผนพัฒนาการศึกษาสอดคล้องกับกลยุทธ์การบริหารการจัดการศึกษา อาชีวนววิถี เพื่อการเรียนรู้ทักษะอาชีพของผู้เรียน มีหลักสูตร และแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการศึกษา เพื่อการเรียนรู้ทักษะอาชีพของผู้เรียน80%ตัวชี้วัดที่ 1.2 ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษา โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการจัดการศึกษา กับหน่วยงานภายใน และหน่วยงานภายนอก ในการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด ส่งผลให้มีเครือข่ายโรงเรียนพี่เลี้ยง เพื่อพัฒนาการศึกษาด้านบุคลากร และด้านวิชาการ ด้านการบริหารการจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาในรูปแบบสหวิทยาเขต และมีโรงเรียนเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพสถานศึกษา ที่เน้นการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ให้โรงเรียนในเครือข่ายสหวิทยาเขต ตัวชี้วัดที่ 1.3 ส่งเสริม สนับสนุน วิเคราะห์ วิจัย และประสานงานด้านวิชาการ รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา นำผลการวิจัยไปใช้ประโยชน์ ในการพัฒนานวัตกรรม และคุณภาพการศึกษา มีการสรุปรายงานผลการพัฒนานวัตกรรม งานวิจัย สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้นำผลการวิจัยไปใช้ในการพัฒนานวัตกรรมและคุณภาพการศึกษา มีผลการรายงานการพัฒนานวัตกรรม งานวิจัย สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.4 การส่งเสริมให้มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา การประเมินผลสถานศึกษา รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนการนิเทศการศึกษา ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้สถานศึกษา และบุคลากรในสังกัด มีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษา การประเมินผลสถานศึกษา และส่งเสริม สนับสนุนการนิเทศการศึกษา สร้างความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพและการประกันคุณภาพการศึกษา โดยการใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ในการพัฒนาการจัดการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัดทั้ง 84 โรงเรียน มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา พศ 2561 สนับสนุนให้สถานศึกษาใช้กระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC KKSEC Model ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในรูปแบบเครือข่ายสถานศึกษา สหวิทยาเขต เครือข่ายภายในสถานศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาบทเรียนร่วมกัน ผ่านกระบวนการ PLC เพื่อการประกันคุณภาพระดับห้องเรียน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการและการพัฒนาองค์กร ตัวชี้วัดที่ 2.1 การส่งเสริมการบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ บริหารทั่วไป ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมการบริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ บริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยนำระบบบริหารจัดการองค์กรสู่ภควันตภาพวิถี ด้วยเทคโนโลยี มาปรับเปลี่ยนวิธีการ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยระบบบริหารจัดการองค์กร สู่ภควันตภาพวิถีนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้อย่างเป็นระบบ สถานศึกษาในสังกัด80%มีการบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้วยระบบบริหารจัดการ ด้วยกระบวนการภควันตภาพวิถี ตัวชี้วัดที่ 2.2 การส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษาด้วยวิธีการคิดค้น และปรับเปลี่ยนให้สถานศึกษาในสังกัด และทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา ด้วยวิธีการภควันตภาพวิถี โดยใช้เทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาในการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษาภายใต้รูปแบบเสี่ยว Smart Plus Model ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีสมรรถนะและทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเต็มตามศักยภาพ ผู้เรียนมีสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และได้รับการดูแลช่วยเหลือเต็มตามศักยภาพ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ส่งเสริม สนับสนุนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ส่งเสริม สนับสนุนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคิดค้นระบบบริหารจัดการ ด้วยวิธีการภควันตภาพวิถี มาปรับเปลี่ยนวิธีการ และการดำเนินการแก้ไขปัญหา เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เข้าถึงโอกาส และความเสมอภาคทางการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนในสังกัดได้รับการช่วยเหลือ และพัฒนาสมรรถนะคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ลดอัตราการออกกลางคัน สามารถจบการศึกษาภาคบังคับ ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือ ส่งเสริม และพัฒนาตนเอง มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ และศึกษาต่อจนจบการศึกษาภาคบังคับ และการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีนวัตกรรมในการบริหารจัดการ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 3.1 กำหนดและนำนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาการศึกษาไปปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้กำหนดนโยบาย แผนกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้นวัตกรรมองค์กรเสี่ยว Smart Plus Model ในเขตพื้นที่การศึกษา ร่วมกับสถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ชุมชน และเครือข่าย ส่งเสริมมีแผนกลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ไปปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด ส่งผลให้100%ของสถานศึกษา และเครือข่ายทางการศึกษา นำนโยบายแผนกลยุทธ์ไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้นวัตกรรมองค์กรเสี่ยว Smart Plus Model ไปปฏิบัติ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่นได้มีการเผยแพร่ และขยายผล นโยบาย ผ่านช่องทางออนไลน์หลากหลายช่องทาง ตัวชี้วัดที่ 3.2 สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ข้าพเจ้าได้สร้างรูปแบบเสี่ยว Smart Plus Model และนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้มีผลเป็นที่ประจักษ์ เป็นแบบอย่าง ส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต ส่งเสริมการยกระดับคุณภาพครู และนักเรียนด้านทักษะเทคโนโลยีดิจิทัลของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้มีการนำรูปแบบเสี่ยว Smart Plus Model มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้มีผลเป็นที่ประจักษ์ เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับ ได้นำมาประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของผู้เรียน ผู้เรียนมีสมรรถนะ และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 3.3 สร้างการมีส่วนร่วม การทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้สร้างการมีส่วนร่วมการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ภายใต้รูปแบบเสี่ยว Smart Plus Model ให้เกิดการพัฒนาในเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่นอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัดมีส่วนร่วมในการทำงานเป็นทีม ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรม ภายใต้รูปแบบเสี่ยว Smart Plus Model ให้เกิดการพัฒนาอย่างเป็นระบบ มีความยั่งยืน และมีผลการพัฒนาเป็นที่ประจักษ์ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ 4.1 สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน สถานศึกษา หน่วยงานภาครัฐ ชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนาเครือข่าย ความร่วมมือด้วยรูปแบบเสี่ยว Smart Plus Model กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อสร้างทักษะในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ชุมชน และเครือข่ายจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบภควันตภาพ และอาชีวนววิถีให้กับผู้เรียน ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ได้รับการดูแลสนับสนุนช่วยเหลือ และพัฒนาตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 4.2 จัดระบบการให้บริการ และประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย รวมทั้งประสาน ส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้จัดระบบการให้บริการ และประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย โดยนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการดำเนินงาน ภายใต้รูปแบบเสี่ยว Smart Plus Model สร้างเครือข่ายเพื่อระดมทรัพยากร เพื่อการศึกษาร่วมกับเอกชน ส่งผลให้ผู้เรียนมีแหล่งเรียนรู้จากระบบสารสนเทศ ด้านการจัดการศึกษา ศิลปะ วัฒนธรรมท้องถิ่น ครูมีข้อมูลสารสนเทศในการจัดการเรียนการสอน ด้านการจัดการศึกษา และศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศ การให้บริการนักเรียน ชุมชน มีข้อมูลสารสนเทศการบริการเครือข่าย ด้านการจัดการศึกษา และศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ผ่านเว็บไซต์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 5.1 การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้มีการพัฒนาตนเองด้วยวิธีการที่หลากหลายอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ รวมทั้งสร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 5.2 การมีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยแสดงให้เห็นถึงการคิดค้น ปรับเปลี่ยนวิธีการ และการดำเนินการสร้าง และสนับสนุนชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษา ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วม และเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด ได้รับการสนับสนุนด้านการพัฒนาตนเอง คิดค้น ปรับเปลี่ยนวิธีการ และการดำเนินการสร้างนวัตกรรม ผ่านกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 5.3 นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาและนวัตกรรม ข้าพเจ้าได้นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษาและนวัตกรรม โดยแสดงให้เห็นถึงการคิดค้น ปรับเปลี่ยนวิธีการ และการดำเนินการที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาการบริหารจัดการศึกษา และนวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษาในสังกัด มีการพัฒนาศักยภาพตนเอง ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC และสถานศึกษามีการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพ ภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาขอนแก่น มีการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ